ทำไมซอยมันเปลี่ยวอย่างเงี้ย
มันจะเปรี่ยวอะไรแล้ว
ใช่ป่ะเอาดีๆนะไม่เล่นนะ
ฮะ ว่า เปรี่ยวเฉียวหัวใจเป็นยังไงเข้าใจปะเปรี่ยวเฉียวหัวนุ่น
เฮ้ย
อะไรของมึง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
พี่
มึงบ้าเปล่า
มึงพากูมาม่านรูดทำไมกูถอดกล้องเลย
มาแป๊บเดียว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  ไอ้นุ่นแป๊บเดียว
ไม่ พากูมาม่านรูดแล้วล่าสุดนี่
ไอ้
พามาม่านรูดแล้ว
รู้เยอะอีกแล้ว แป๊บนึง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 
มันใช่ไหมกูแล้วกูจะโทรฟ้องพี่ก้อยด้วยว่ามึงพากูมาม่านรูด
เข้าไปก่อนมีมีกล้อง มีกล้องมีกล้อง
กูโทรฟ้องไงมึงพอพอเลยกูจะ unfollow มึงออกด้วยว่าแล้วว่ามึงมาบอกกูตังหงิดตังหงิดใจตั้งแต่ชวนกูมาแล้ว
เอามาก่อนเอามาก่อนรถรถ ผมมานานแล้ว พี่ชอบหนู
มึงวางแผนมาแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
วางแผนอะไรนี่ฟิลพี่เลย
มึงอะคลิปเนี่ยมึงไม่ได้เอาไป on จริงๆใช่ไหมมึงอะเก็บไว้ดูเองกูรู้เลยตั้งแต่ไม่ไม่เอาทีมงงทีมงานมาด้วยเนี่ย
ลงก่อนลงก่อน
ถ่ายถ่ายไว้นะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดียว
มึงพากูมาม่านรูดอะถ่ายไว้เลยนะ
ลงก่อนมารูดอะไรดีซอร์ลงก่อนลงก่อนดิ
เออ ถ่ายไว้แล้วนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปมาเลย
มึงเอากูทำไมมึงเอากูทำไม
มึงมา มึงมาดิอีนุ่น
พี่
มึงมา
มึงเอากูทำไม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Nickynachat นะครับ
ถึงเวลาแก้แค้นแล้ว
ถึงเวลาที่จะจัดหนักกับไอเด็กผู้หญิงเนรคุณคนนี้ซะแล้วเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยบอกว่าอยากให้นุ่นสุทธิภามาออกช่องเราไอ้น้องนุ่นแล้วก็ตอนนี้โด่งดังแล้ว
อ่า เทปที่แล้วมัน ดี เอ็ม มาบอกหนูโดนดราม่าเยอะมากเลย
มันดราม่าของมันเองไอ้เหี้ยมันเล่นเศร้ามันไปโพสใน เฟซบุ๊ก บอกคงเป็นเราเองมั้งที่ดูแย่ไอ้เหี้ย เอฟ ซี ก็ดราม่ากันไม่มีอะไรเลยอีนี่มันเล่นสวย
เดี๋ยวไม่มีคน ดี เอ็ม มาถามกูบ่อยอ่ะบอกว่าถามจริงนะนุ่นมีแฟนแล้วใช่ไหมเขาถามมาอย่างนี้เลยนะ
ก็คือมันมีคนคุยอ่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันก็คือร้องไห้ไปญี่ปุ่นแล้วก็ร้องไห้โทรมาหาเราอ่าโทรมาหาเราบอกว่ากูจะขยันทำงานแล้วนะนิกกี้กูขอโทษนะ
เออ อ่า
พอผ่านไปสองวันเอาหายไปแล้วผมว่าเช็คมึงเป็นไงมึงหายไปแล้วนี่ตายรังนะ
อ่า
แล้วก็นี่ก็มีช่องมีช่องแล้วแล้วก็
อ๋อก็ทำช่องแล้วเหรอ
เขาทำช่องแล้วแล้วก็มีคนอ่ะพิมพ์หาเขาเยอะ
เออ ว่า
บอกว่ามาถ่ายกับเราหน่อยนะก็เลยบอกว่า
อ่า
collab
มึงเห็นศักยภาพนายน้อยกูอย่างนุ่น
ไม่ใช่โกแต่ว่าวันนี้ผมจะจัดหนักจัดหนักที่สุดเท่าที่เคยจัดหนักเพราะน้องเขามีช่องแล้ว
อ่า
อาจจะเป็นคลิป
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วล่ะที่มันมาออกช่องเราเพราะว่ามันก็ไปดีแล้วพอไปดีก็มีทางของตัวเองวันนี้ขอจัดหนักเลยมีการวางแผนจัดหนักอีนุ่นที่สุดเท่าที่เคยจัดหนักมา
อรัชพรถ้าหนูดูอยู่นะมีบทเรียบร้อยเราวางทีมงานวางกล้องเซตกล้องเรียบร้อยอรัชพรจะได้สบายใจ
ไม่ แล้วก็ดูแล้วนะครับฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้คลิปขึ้นแล้วมันไม่ค่อยเตือนฝากกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์เนี่ยทำให้คลิปมันแบบว่าเปิดการมองเห็นปีนี้ผมคุยกับก้อยแล้วปีนี้กูไม่เอาใครนอกจากโกบอยอย่างเดียว
เรียบร้อย ว่า
นั่นแหละอยู่กับโกบอยดีกว่าก็เลยแบบว่าอ่ะเราเน้นทำคอนเทนต์ของของเราดีกว่า
เออ แล้วคอนเทนต์เนี่ยเอาโทษทีนะนิกกี้ก็มาปรึกษาโกบอยว่าแกล้งไอ้นุ่นยังไง
โกบอยไม่ใช่คือก็คือขึ้นรถก็แล้วขึ้นรถก็แล้วขึ้นรถบ้านก็แล้ว
ยอมรับ เออ เออ เออ
วันนี้ก็เลยจะเปลี่ยน feel มั่งทุกทีผมจะเล่นด่ามันใช่ไหม
อืม
พอด่ามันน้อยใจนู่นนะพอเมาแล้วแบบพี่ไม่รักหนูเลย
เออ วันนี้จะเล่นทางรักเหรอ
พี่รักแต่มุก
วันนี้จะเล่นทางรักเหรอ
เล่น สมรัก ตบโจบ ให้มันจับทางไม่ถูกว่าตกลงมึงคือแบบ
กูชอบเล่นยังไง มายังไงวะ
มึงยังไงวะเวลาเล่นเกลียดมันมันจะน้อยใจเวลาเมาอ่ะก็เลยแบบวันนี้จะเล่นแบบว่าทางรักด้วยเหี้ยด้วยชมด้วยอุ้มด้วยตบด้วยนี่วันวันนี้เอาหนักเลยเดี๋ยวตอนนี้อยู่โรงแรมม่านรูดนะเช่าเลยวันนี้มาเซตไว้นะครับมีพูลวิลล่าให้โกบอยกับทีมงานเนี่ยเซตกล้องแล้วผมจะขับแบบ
เออ เออ เซ็ตไปเรียบร้อย
real ๆเลย
มึงไปรับนุ่นก่อน
ไปรับไอ้นุ่นที่เมืองทองแล้วก็เดี๋ยวจะพาไอ้นุ่นเข้าม่านรูดเดี๋ยวจะดูซิว่าพาเข้าม่านรูดมันจะด่าไหมทุกทีเวลาถ่ายน้องนุ่นเนี่ยจะมีทีมงานและไอ้นุ่นเนี่ยเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งถ้ามันปกติเนี่ยถ้าไม่มีกล้องมันจะเงียบ
เออ อืม
ผมก็เงียบคือหลังกล้องไม่คุยกันเลยนะ
อือฮึ
แต่เดี๋ยวพอวันนี้ลองถ่ายดูซิไม่มีทีมงานน่ะดูซิว่าปฏิกิริยามันจะเป็นยังไง
อืม แล้วถ้าเกิดว่ามันผีผลักขึ้นมาทำไงจะเข้าไปในห้องแล้วสองต่อสอง
ก็ ชำเราอาจจะมี การชำเราเกิดขึ้นไม่โกไอ้นุ่นเป็นน้องจริงนะถ้ากับคนอื่นนะผมอาจจะมีคิดมั่งนะแต่ไอ้นุ่นนะไม่เคยคิดกับมันนะเพราะอะไรไม่รู้ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองดิพาเข้าม่านรูดผมอุ้มมันด้วยตบ
สาร เออ
แล้วหอมหัวเอาดิ
เหี้ยตื่นเต้นว่ะคลิปนี้
อ้าว ก็โกบอกว่าอย่าหอมหลังนะหอมหลังแม่ทำแล้วเพราะว่าเดี๋ยวดูน่าเกลียดหอมหัว
เออ อ่า ขอสักทีเอาจากหัวไล่ลงมาหูเลย
อุ้มผมไม่ตีนมัน เอาวันนี้นะ
เอามึงไปรับก่อนไปลูก
วันนี้เดี๋ยวโกแอบนะโกแอบเดี๋ยวผมไปรับมาแล้วก็พาไอ้นุ่นเข้ามาเดี๋ยวสัญญาณก็คืออีนุ่นตกน้ำเมื่อไหร่นะกล้องเข้ามาเมื่อนั้น
เออ เออ โอเครู้เรื่อง
โอเคบริษ โอ้เอาไปแอบไว้ข้างเตียงเลยนะ
เออ
จำไว้นะนุ่นตกน้ำเมื่อไหร่ทีมงานมาเฉลยเมื่อนั้นว่าวันนี้เราแกล้งมันเอางี้ไปเดี๋ยวผมไปรับนุ่นก่อนฝากโกเซ็ตหน่อยเซ็ตห้องหน่อย
แล้ว เอาไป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 เอาไปไปเซ็ตมึงไปเซ็ตกล้องของกูก่อนเร็ว
กดไลค์ด้วยกดไลค์ขอสักสามหมื่นไลค์เถอะไอ้เหี้ยยอดมันจะได้ขึ้นหน่อย
ไอ้มาก่อนไม่ขอเลยนะเดี๋ยวนี้ไหว้แล้วเหรอ
ไม่เพราะว่าผมไปดู YouTube มันบอกปรับอัลกอริทึมนะครับโอเคไป
เอา
มาแล้วน้องสาวสุดที่รักนะเจอน้องสาวที่เมืองทอง
รักเหรอหนูว่าไม่ค่อยจะเชื่อนะว่าพี่รักหนูอะรอบที่แล้วนะก็ตัดคงตัดคงตัดคลิป
ตอนนี้ โอ้ยเพชรเม็ดใหญ่ว่ะโอ้ย ลิฟเพชรเม็ดใหญ่ว่ะ
ทำไฮไลท์ซะโอ้คือกูดูแย่หมดเก่งมากเรื่องที่ทำให้กูดูแย่อะไม่ต้องอันนี้เพชรปลอมกูพูดตั้งแต่
อ่า เพชรเม็ดใหญ่มาก
อี พี ที่แล้วไม่ฟังเหรอ
เพชรจริงหรือเพชรย้อม
กูมีเรื่องจะด่าด้วยนะ
นะเพชรย้อมเปล่า
เพชรย้อมกับหนูอีกแล้วนะ
เออ
เพชรย้อมอีกแล้วนะเกลียร์คนที่บ้านหรือยังอ่ะจะมาเพชรย้อมอ่ะ
เพชรย้อมป่ะนุ่น ไอ้นุ่นมันอึม มันอึมขึ้นว่ะพูดตรงๆมันอึมขึ้นว่ะ
เป็นโรคจิตว่ะมึงเป็นโรคจิตนะเนี่ยพี่
เอ้ามึงมาคุมอะไรล่ะ ในอินสตาแกรมก็สง่าผ่าเผยไปมาดีฟพอไปเจอกูมึงก็มาคุมนะครับ
ไม่พี่หนูมีเรื่องจะถามพี่
อึมขึ้น ได้ถามพี่ได้
ทำไมล่าสุดอะไม่ขึ้นไอจีให้หนู
คลิปไหน
คลิปคลิปที่เป็นหนูไปถ่ายด้วยอะพูดถึงคนนู้นคนนี้กูนั่งกอแล้วกออีกแสดงว่ามันโกรธกูจริง
คลิปไหนวะ กูไม่เคย
ไม่โกรธกูจริงที่มึงบอกว่ามึงจะบล็อกไอจีกูน่ะมึงโกรธกูจริงใช่ไหมมึงอย่าพูดเลยกูเห็นมึงนั่งลง
กูไม่ได้เช็คเทปเทป
story
ฮะ
มันจะมีคลิปไหนมึงคลิปล่าสุดน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีสักคลิปหนึ่งมึงกับกูวันเนี้ย
อะไร
กูถ่ายเองอะ
ขอเมียยัง
อะไรขอแฟนแล้วบอกแล้ววันนี้ collab กับน้องนุ่น collab กับน้องเพราะน้องทำช่องไง
เอาดีๆนะฝากช่องด้วยนะคะไปซับช่องหนูด้วยนะคะ
ทำช่อง เอางี้เอางี้ตรงนี้คนเยอะอ่ะงั้นเดี๋ยวขึ้นรถไปกับพี่
โอเค
น้องบอกพี่เองว่าวันนี้จะถ่ายกับพี่แล้วก็ถ่ายอะไรก็ได้ขอแค่อย่าจับน้องใส่ชุดว่ายน้ำ
เออ
อ่าเดี๋ยวไปกับกู
โอเค
คนอย่างมึงอะเดี๋ยวไปกับกูสองคนวันนี้ตากล้องไม่ต้อง
เออ ฮะ
วันนี้กล้องไม่ต้องเดี๋ยวกล้องจบแค่นี้แล้วมึงกับกูยาว
เอางั้นเหรอ
กูถ่ายเองเลยถ่ายแบบสไตล์
เอางั้นเหรอ
YouTube เลยมึงกับกูวันนี้เดี๋ยวกูปั้นมึงเอง
ปั้นในทิศทางไหน
โอ้โหเดี๋ยวมึงดังทุกแพลตฟอร์มดัง YouTube ดัง YouTube ดัง TikTok แต่เดี๋ยวมีอีกสองแพลตฟอร์มที่มึงจะโด่งดังรู้จัก วี เค ไหม ไอ้มึง
เดี๋ยวเรื่องเวลาที่มึงพูดแอบพูดหลังกล้องใส่กูกูจะมาพ่นหน้าเทปให้หมด
ดัง YouTube ดัง
มึงก็จะต้องดูแย่ไปตามกูมั่งมึงให้กูดูแย่เยอะเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถไปผมโทษครับพี่ น้องผมมันไม่รู้เรื่องไปขึ้นรถ
เนี่ยเห็นว่าทำหนูดูแย่อีกแล้ว
มึงอะเสียงดังเฮียมีมารยาทมั่งโตแล้วเบา เบาๆขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอ่าไป
ไปไหนเนี่ยวันนี้พาไปไหนขับไปคุยไป
ขับไปคุยไปเปิดใจได้หมดเลยจะถามอะไรก็มาสบายๆแล้วก็เดี๋ยวดูช่องคุณนุ่นด้วย
เออ หนู เออดูช่องหนูด้วย
เอฟ ซีทำช่องแล้วคุณนุ่น
เออขึ้นช่องแล้วนี่แบ่งตัดต่อมาให้บ้างก็ได้นะ
มีเป็นสิบคนนะตัดต่อ
เอออยากได้คนตัดเพิ่มอยู่เนี่ยตอนนี้คนตัดมีอยู่คนเดียวหัวหมุนแล้ว
จะเป็นฟรีแลนซ์ไม่เหรอตอนนี้คนตัดใช่ไหม
เออใช่ไม่พี่แล้วหนูถามจริงเหอะ
อ่าได้
รอบที่แล้วนะที่ไปที่ที่
รอบไหน มึงติดอ่างแล้วเนี่ย
ติดอ่างตามแล้ว
เป็นบุคลิกไปหมดแล้วมึงอะเป็นคนสวยติดอ่างแล้วมึงอะ
เรียบร้อย ไม่ใช่แล้ว
อะไรนะ
จะพูดอะไรวะกูลืมลืมไปหมดแล้วเนี่ยพอกูอยู่กับมึงสองคนแล้วกูทำตัวไม่ถูก
อ่ะมึงคิดไม่ซื่อไง
<laughs> ไม่เพราะปกติเวลาอยู่สองคนเวลาที่ไม่มีกล้องเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันไง
ไอ้นุ่นมึง มึงมันแอบชอบกูไง
ไม่จริง
คือไม่มีกล้องนะผมกับไอ้นุ่นนี่เงียบมากไม่คุยกันเลย
ก็ก็ใช่ไม่คุยอะไรกันเลยไง
ไม่คุยกันเลยแต่พอ
พอมีกล้องปุ๊บไม่รู้จะคุยเหี้ยอะไรหนักกว่าเดิม
แต่วันนี้เป็นวันแรกที่มึงอยู่กับปูสองคนแบบว่าไม่มีใครทุกทีมีตะกล้องอ่ามึง
เออมีตากล้องมีทีมงานเนี่ย
มึง แต่วันนี้พอไม่มีคนอยู่มึงอยู่กับกูสองคนอะมึงติดอ่างมึงมันคิดไม่ซื่อกับกูไงนุ่น
ไม่ไม่ใช่กูกลัวมึงจริง
กูอะไรกูกูเคยทำอะไรมึงหรือเปล่าล่ะ
ๆอะไรพี่เคยคิดอะไรกับหนูจริงปะล่ะ
ก็เคย
อ่า
มึงอย่ามาคิดว่ากูคิดจริงจังกับมึง
คิดอะไร
กับเมียมันมันละสักทีอะ แต่ว่าไม่ได้จริงจัง
อ๋อมึงกะจะฟันกูแล้วทิ้ง
แต่ไม่เป็นแฟน
มึงกะฟันแล้วทิ้งใช่ไหม
ถ้าเกิดชอบก็อาจจะคุยต่อแต่ว่าตอนนั้นคิดมาก่อนว่าครั้งเดียว
มึง มึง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 เป็นไรน้ำลายหกแล้ว
ครั้งเดียวอ่า ครั้งเดียว
<laughs> ก็คือมึงเคยคิดว่ามึงจะกินกู
ไม่ได้คิดแบบวางแผนมึงมึงต้องมา
มึงวางแผนแล้วแบบนี้มึงวางแผนแล้ว
กูไม่ได้วางแผนกูไม่ได้วางแผน
มึงวางแผนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มึงเนี่ยคือคนที่ชอบชวนกูเที่ยว
ไม่จริง
มึงเนี่ยชอบพิมพ์มาหากูว่าไปไหน
ก็หนูรู้ไงว่าพี่ออกรู้ไง
แต่ล่าสุดมีพระเอกคนหนึ่งก็โทรมาหากูนะ
ใคร
บอกว่าเอานุ่นยังไง
ค่ะ
นุ่นยังไงมึงก็รู้ว่าใครแต่กูไม่บอกชื่อเขาพิมพ์มามาหากูว่าอ้าวนุ่นยังไง
ค่ะ เขาให้โชว์เลยเหรอไอ้เล่นใหญ่หรือเปล่า
พูดจริงเขาโทรมาหากูมีหลักฐานกูว่ามึงคุยกับเขาก็ได้เขาอะไอเขาไปออกรายการรายการอาจารย์นุ้ยก็มาดีครับเออแล้วอาจารย์นุ้ยเขาก็โทรมาหาพี่ว่าแล้วทีนี้เขาก็ให้พระเอกคนนั้นคุยกับพี่บอกว่ามึงอะปลื้มเขาแล้วเขาก็รู้ว่ามึงอะปลื้มเขา
ว่าไงเธอว่าว่าไง เขามากดไลค์หนู
ก็กูบอกไงก็กูบอกเขาไง
เฮ้ย
ก็มึงร้องไห้โทรมาหากูอะ
โอ้ยเอ๊ะ
มึงเมาแล้วมึงก็ร้องไห้โทรมาหากูเออ
เอ๊ะห้ามพูด
เออ
เอ๊ะห้ามพูด
หายหายไปแล้ว
หายอะไร
หายไปแล้ว
เพิ่งจะกลับมาเอง
มึงก็พูดในใจชื้นว่าไอ้เฮียโสดแล้วอ่า
ก็ก็โสดไง
แล้วไงพระเอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาว่าไม่ได้ใจนี่กับมึงก็ได้
ไม่ใช่ใจนี่อะไรพี่
คือไม่ได้จะคุยเป็นแฟนคุยเป็นพี่เป็นน้องก็ได้กล้า FaceTime ไหมกู
อะไร
FaceTime ให้เอาไหม
ไม่ไม่ไม่ดีมั้งเหรอ
กลัวใครหึงหรือเปล่า
เขาตัวจริงด้วยนะ
แต่กูสบายอยู่แล้วเพราะว่านี่คือกูคือคนกลางไม่มีอะไรอยู่แล้วเป็นน้องสาว
กับมึงอะมึงกูก็ไม่ใช่น้องสาวร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่อย่างเงี้ยจะมีคนหึงไหม
ไม่คนมันหึงเพราะอะไรคนมันหึงเพราะว่าไปลง
ฮะ อะไร
TikTok TikTok แล้วก็คนดูเยอะแต่มึงก็มาขอหอมแก้มกูไง
อะไร อะไร
แล้วก็เสื้อกูไอ้เหี้ยหอมแก้มเอาเสื้อกูไปแล้วเสื้อกูก็เอาไปแจกผู้ชาย ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ให้มันหายไประหว่างทางระหว่างตอนนั้นกูก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
ฮะ โอ้ยผู้หญิงมันก็เป็นอย่างนี้แหละเห็นไหมมันก็จะมาทำแกล้งทำดีกับเราพอมีกล้องอ่ะ
ตอนนี้มันกล้าหอมหัวกูเหมือนเดิมหรือเปล่า
หอมได้กูขับรถกูก็หอมนะ เอามึงอะมันจะไปมีอะไรล่ะมันจะไปมีอะไรล่ะไอ้นุ่น
เอาดีๆกูจะโดนอะไรตอนหลังหรือเปล่า
โอ้ยไอ้นุ่น ไม่มันเป็นน้อง
แล้วสรุปเคยคิดอะไรกับหนูไหมตอบกูมาก่อน
เคยทีเดียว
ตอนไหน
ตอนเมา
ตอนไหนเมาตอนไหน
เดอร์ตี้บ้า
อ้าวสรุปมึงยอมรับจริงๆเหรอว่ารอบนั้นมึงจะเอากูจริงๆอะ
ก็กูเมาไงไม่ได้เอาจริงเอาแต่ไม่จริงจังนี่
ไม่แต่ตอนนั้นมึงก็มีเมียอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มีปากผีจ่อปากต่อหน้าวัดพูดไปเรื่อยมึงบาปกรรมนะกูขับผ่านวัดนะ
มึงมี
ไอ้นุ่นกู
ว่ามึงคบกับใครอยู่
ไม่มีแล้วก็ไม่มีแฟนดวงมึงกำลังจะขึ้นแล้วนะมึงมาโกหกนะ
ไม่ได้เคยโกหกตอแหลกูพูดเรื่องจริงทั้งนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
นรกจะกินมึงนะไอ้นุ่น ตอนนั้นกูไม่มีแฟนกูโสดถ้า
กูพูดแต่เรื่องจริง
ถ้ากูมีแฟนกูจะไปเที่ยวแบบสง่าผ่าเผยได้ไง
แล้วมันก็มีญี่ปุ่นยีเกาหลี ที่มึงมาโพสต์ขอโทษขอโพยอย่างลูกผู้ชายของมึงอ่ะ
อะไร มีเกาหลีไม่มีญี่ปุ่นเกาหลีมี
กู
อีนุ่นไอ้เดี๋ยวกูซวยนะมึงมาพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนก็เอาไปแคปแคปจริงกูตัวอีกถ้ามึงเอาอย่างนี้กู
นี่นู่นนี่นั่น
FaceTime หาพระเอกเลยนะที่มึงบอกว่าเอาติดต่อให้หนูหน่อยแล้วก็ไปออกบริษัทฮามึงนะจริงๆอะมึงอะบอกให้กูติดต่อเขานะ
อะไรอะไรไม่ อะไรไม่มีมึงอย่ามั่วแล้ว
อ่าเอาไงมึง
มึงมึง
ตอหกตอแหลนะอีนุ่นอ่านี่นี่นี่แน่ไรแล้วน้องนุ่นผม
อะไร
อ่าเอาไงเอาไง มึงมึงมึงกัดนิ้วในนุ่นมึงหนักแล้วนะผมมึงอยากกินเขาอะเห็นไหม เอฟ ซี กัดนิ้วไอ้เหี้ยกัดนิ้วอย่างนี้เลยอะ มึงนี่มึงไปตามไอจีเขากลางรายการเลยเหรอเราอยู่ดีๆก็ไปตามไอจีเขากลางรายการไหน ดูดิ อุ้ยเหี้ยควาย หลายรอบมึงอะ ไอ้นุ่นไอ้นุ่นไอ้นุ่นรถชนจริงอ่าหัวเราะหัวเราะหัวเราะรถชนรถเอ้า
ก็มึง โอเคโอเคโอเคโอ้
โอ้โหรถชนเห็นป่ะ
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา
โอ้โห
มาซบตรงอกดูมาพี่มา ไอ้สัตว์นี่มองนมกูอีกแล้วอ้าว
แล้วไงมั่งชีวิตเป็นไงมั่งช่วงนี้
ดี
ดีคืออะไร
สภาพจิตใจดี
หนุ่มเข้าหาเยอะไหม
ไม่มี
แต่ดูไอ้นุ่นดูรวยขึ้นนั่นอยู่เนี้ย
รวยอะไร
มีแบบราศีอะราศีดีเลยตอนเนี้ย
แล้วหนูจะมีราศีบ้างไม่ได้เหรอฮะ
ดูสวยขึ้นดาราในวงการบันเทิงเนี่ยชอบใครสุด
ชอบพี่ Nickynachat
เพราะอะไรถึงชอบพี่ที่สุด
ก็หนูชอบพี่ไง
อ่ะพูดตรงๆนะสมมตินะถ้าพี่ไม่มีแฟนอะแล้วเองก็โสดเนี่ย
อ่ะพี่ก็โสดหนูก็โสดใช่ไหมโสดและสดเลยไหม
อ่า ได้เลยเหรอ อ่านุ่นถ้าสมมติหนูโสดพี่โสดเนี่ยกิ๊กกันได้ไหมอ่ะสมมติเรื่อง
พี่จะกิ๊กกับหนูเหรอพูดอย่าง
เรื่องสมมตินี่คือเรื่องสมมตินะอ่านี่คือเรื่องสมมตินะซึ่งมันไม่มีทางเป็นอยู่จริงอยู่แล้ว
ชัดนะ อ่า
ถ้าพี่โสดน้องโสดเนี่ยถ้ากูจีบเนี่ยมึงเอากูไหมอ่ะ
อ่า กูขอดูพฤติกรรมมึงก่อน
พุทธพฤติกรรมที่ไหนพุทธพุทธพุทธแม่พฤติกรรมพุทธ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่แล้วพี่เอาหนูเหรอหนูถามจริงพี่เอาหนูเหรอ
ให้ก็ไม่ไม่แน่อ่ะถ้าให้อะนะ
อ่ะตอนนี้คบกับพี่ก้อยอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้ไม่เอาไง
อ๋อเหรอแล้วตอนนี้เอาไหม
ต้องเคิร์มก่อนวะต้องบิ้วก่อนคือกูอะถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยไปเลยไม่ได้เออไม่ได้เพราะกูรักแฟน
เหรอ เหรอรักแฟนเหรอ
ใช่เพราะกูรักแฟนกู
เออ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 
กูรักแฟนเนี่ยถ้ามีกล้องกูทำได้
อ่าจริงเหรอ
ถ้ามีกล้องอะไรเงี้ยเขาบอกไอ้คนมีขนที่แขนนะเซ็กจัด
มีใครไม่มีขนที่แขนบ้างวะทุกคนมีขนที่แขนหมด
มึงอะมีขนที่แขนเซ็กจัด ขนอ่อนนะมึงคือขนอ่อน
อย่ามั่วนะ
ใช่ไหม
พี่ก็มีไม่ใช่เหรอ
กูเลเซอร์เลเซอร์ครับ
เนี่ย
เนียนครับนุ่นครับ
เสื้อสวยนะขอได้ไหมตัวเนี้ย
น้องก็มีพี่ดูอยู่ไอ้ที่น้อง slippy แล้วก็ใส่เสื้อหนาว
ไม่มี
Dior ตัวหกเจ็ดหมื่นแล้วก็กระเป๋าเป็นแสนกูไม่รู้ว่ามึงจะ slippy หรือมึงจะโชว์ Dior เลยรูปนั้นอะกูขึ้นรูปไปดูด้วยนี่
มึงเยอะ
นั่ง business class อีควายปั่นอะไรกูติดตามมึงตลอดอีนุ่นมึงอย่าคิดว่ากูไม่สนใจมึง
เหยียบบัน พี่ไม่สนใจหนูจริงๆพี่สัญญากับ
กูดูมึงอยู่ห่างๆ
เอฟ ซี ว่าเนี่ยช่องพี่อะจะเอาหนูมาออกเดือนละครั้งเป็นอย่างต่ำเนี่ยมันเว้นมานานเท่าไหร่แล้ว
ก็นี่ไงเดือนละครั้ง ก็นี่ไงเดือนละครั้ง
พี่ปล่อยให้เรื่องของเราคาราคาซังเลยเทปที่แล้วมานานเท่าไหร่
เดือนละครั้งเลยเนี่ย
รอบล่าสุดนะกูก็น้อยใจนะ
น้อยใจรอบไหน
ก็รอบไอ้มุกไง
ทำไมคะ
คลิปนั้นน่ะ
คือยังไงคะ
คุยอะไรถึงกูฮะที่ไปกินเหล้ากันบ้านมึงอ่ะ
ก็คิดถึงไง คิดถึงก็เลยพูดถึงไง
มึงอย่าพูดว่าคิดถึงนะ
น้อยใจ เล่นโอ้โหโพสเฟซบุ๊กกูน่ะรู้หมดกูหมั่นไส้มึงเพราะว่า เอฟ ซี อ่ะเกิดอะไรขึ้นเขาส่งมาหากูหมดกูรู้หมด เอฟ ซี ขาหื่นเขาส่งข่าวกูแล้วก็น้อยใจผมอ่าไปโพสอะไรวะเราเองที่ดูแย่ลงเฟซบุ๊กอ่าเล่นดราม่าถูกไหม
อ้าวก็พี่ทำให้หนูดูแย่จริงแม่พี่ไปคุยเลยมุก
เล่นดราม่า
ฮะ
คิดถึงก็เลยพูดถึงไง
ไม่ต้องพูดเลยกลัวเหยียบบ้านมึงไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหม
ถ้าไปได้ไม่ว่าอะไร
โอ้
ไปได้แต่มันจะไปไม่ได้หรอ
โอ
ไปได้มันน้องมันมันน้องจริงไอ้นุ่นอ่ะ
้ อะไรกูจะหยิบกระเป๋าตังค์กูจะหยิบกระเป๋าตังค์
ยา ไอ้นุ่นดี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 ให้เลยให้ไอ้นุ่นยา
พี่พี่มาเจอหนูพี่เอาตังค์มาแค่นี้มันจะไปอะไร
เงินไอ้นั่นเงินกูต้องไปซื้อบัตรแบ็คพิงค์มึงเอา
มั่วแล้วแบ็คพิงเขาจ่ายเงินกันตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ไม่ไม่แต่กูยังไม่ได้ได้จ่าย
มึงอย่ามั่วนะโอ้มีอยู่หน่อยเดียวให้น้องให้นุ่งมันจะยากอะไร
ถ้ามี มึงโอ้ยให้น้องนุ่นเลยมึงนั่ง business class อีนุ่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
ก็มึงไม่พากูไปสักทีสัญญากับกูยุโรปไหนเมื่อไหร่ล่าสุดทักมาหากูขี้เคลียร์เรื่องที่กูโพสเฟซบุ๊กกูก็บอกว่า
ไปญี่ปุ่น ทักว่า ก็มันมันมันไปตั้ง
กูบอกว่างั้นพากูไปเที่ยวด้วยนะจะไปยุยุโรปนะ
มันไปตั้งมัน ไปไปตั้ง เฟซบุ๊ก ดราม่าผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้มึงเล่นทางเฟิร์มเหรอ
อ่า อะไรพูดต่อไม่ต้องมามองนมกู
กูจะเอาเงินคืนไงมึง
มึงหยุดมองนมกูเดี๋ยวนี้
ไม่ธรรมดาขึ้นนะมึงอะ
ฮะ
ฮะไม่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้มึงนะ
กูมีกล้องเป็นพยานกูไม่กลัวมึงหรอก
มึงอยู่กับกูวันนี้นะกูมีกล้องตลอดไม่มีคัด <laughs> แล้วอย่าเอาไปดราม่ากันนะเพราะมันเอาเงินผมไปนะถ้ามันซ่อนไปที่ไหนผมจะเอาเงินผมคืน
กู
วันนี้กูจะเอาเงินกูคืนดราม่าแล้วก็กูไม่รู้เพราะมึงเอาเงินกูไป
ไม่พูดให้จบก่อนให้เคลียร์ทริปยุโรปอะ
ไม่ ญี่ปุ่นก่อนญี่ปุ่น
อะไร
ญี่ปุ่นเดี๋ยวพาไปญี่ปุ่นก่อน
ญี่ปุ่น
เออ
ไปกับใครบ้าง
ไปกับกู
สองคน
สองคนแต่มีกล้องวันนี้เลยเดี๋ยวพาไปญี่ปุ่นเลยแต่มึงอยู่กูสองคนได้
ขายฝันแล้วขายฝันแล้วอยู่ได้กูขอไลฟ์สดไว้ตลอดเวลาเวลาอยู่กับมึงอ่ะ
ได้ไหมล่ะ ตอนนอน ตอนนอนตอนอะไรเงี้ยมึงนอนกับกูได้ไหม
กูไลฟ์สดตลอดเวลา
อ่าได้นอนกับกูก็ไลฟ์สดนะ
เออ
อ่าได้กูก็เอากล้องถ่ายไว้เพราะกูบริสุทธิ์ใจดราม่าอะไรก็ตามกูสบายใจเพราะกับมึงกูไม่คิด
กู กูรู้ก็ตั้งแต่มึงจะกัดหลังกูแล้วไอ้คลิปนั้นน่ะ
กูจะอมหัวแม่ตีนมึงด้วยกูจะอมหัวแม่ตีนมึงด้วย
ไวรัลนะสิบล้านวิวเลยนะ
เออกับไปไทยไหม
ใช่
คิดเหมือนฉันหรือเปล่า
คิดเหมือนพี่ พี่คิดอะไร
แกจะอมหัวแม่โป้งตีนฉันใช่ไหม
ถามจริงชอบไหมผู้ชายเจ้าชู้น้องนุ่น
จริงๆไงก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ได้คนเจ้าชู้ตลอดเลย
ในในชีวิตอะนะ
เออแล้วเมื่อกูส่ง Happy New Year ไปมันไม่อ่านกู
กูไม่ชอบคนส่งหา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 ทุกคน
กูส่งตั้งใจส่งให้มึงนะส่งให้พี่ส่งให้โกบอยนะ
อ่าแล้วรักพี่กับโคบอยไหม
โอ้ รัก
เหรอแต่มึงก็ดังขึ้นเยอะนะเดี๋ยวนี้มีงานเยอะไหมรีวิวลงรีวิวอะไรมีเยอะไหม
เออ มีได้ด้วย
เหรอ
เออปั้นหนูหน่อยที่ไหนปั้นหนูหน่อยเรียนนะ
ยอด sub ยอด sub ยูยูทูบอะไร
เปิดไปแล้วจำไม่ได้สามหมื่น
อ่า อ่าหกหมื่นอ่ะวันนี้มี
ลงไปสองคลิป
เออแต่คลิปแรกคนดูเยอะดูดูอยู่เฮ้ยคลิปสองก็ใช้ได้เยอะอยู่
นี่อย่าลืมขึ้นช่องให้ด้วยนะรอบที่แล้วมาให้นะไอจงไอจีไม่ขึ้นเออ
เออขึ้นให้ขึ้นให้ขึ้นเลยเนี่ยกูเนี่ย
น้อยใจฮะอะไรขึ้น
ขึ้นแล้วนะ หำกูขึ้นเลยนะ
เป็นไร
เล่นมุกเล่นมุก
เป็นไร
เล่นมุกเล่นมุก
พี่เป็นไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงเอากูอีกแล้ว
อะไรหนูบริสุทธิ์ใจกูจับหน้ากล้องกูไม่ได้คิดอะไร
นี่ ไม่มีอะไรเลย
ฮะ ยใช่เปล่า
ไม่มีอารมณ์เลยไม่มีครับผมบริสุทธิ์ใจครับกับน้องคนนี้ครับ
กูไม่ค่อยอยากจะเชื่อมึงเท่าไหร่หรอก
แล้วว่างไหมวันนี้ว่างยาวไหม
ว่าง
ทั้งวันเหรอ
ก็หนูก็ว่างให้พี่ตลอดนั่นแหละ
เอองั้นก็อยู่กับพี่ก่อนเพราะว่าพี่ก็ว่างไงว่าง
หนูอ่ะ เอฟ ซี เขามาบอกบอกให้มาถ่ายเอานิกกี้มาออกหน่อยไปออกช่องนายน้อยหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้
อ่ามามา เดี๋ยวถ่ายให้ฟรีกับน้องกูได้หมดละเล่นให้ด้วย
เออ เออไปออกช่องให้กูบ้างเถอะไอพี่ทำไมไม่พี่พาหนูมาไหนเนี่ยทำไมซอยทำไมซอยเป็นเงี้ย
มาเที่ยวไงครับ พามาเที่ยว
ทำไมซอยมันเปี่ยวเงี้ย
มันจะเปลี่ยวอะไรแล้ว
ใช่ป่ะเอาดีๆนะไม่เล่นนะ
ฮะ ว่า เปลี่ยวเฉียวหัวใจเป็นยังไงเข้าใจปะเปลี่ยวเฉียวหัวนุ่น
เฮ้ย
อะไรของมึง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
พี่
มึงบ้าเปล่า
มึงพากูมาม่านลูกทำไม
มานุ่นเฮียอะไรไอ้นุ่น
มึงบ้าแล้ว
ไอ้สัตว์เดี๋ยวพังไอ้นุ่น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 ไม่ไม่ไม่ไอ้นุ่นเดี๋ยวก่อนนะก่อนนะก่อนอายคนอายคน
มึงบ้าแล้ว มึงบ้าแล้ว มึงมึงมึงพากูมาม่านรูดทำไม
อายคนไอ้เขามองเขามองไอ้เฮียคือขึ้นมาไม่ไม่ไม่
มี จับนะ มีกล้องจับอยู่นะ มึงพากูมาม่านรูดทำไม
ไม่ได้มารูดไอ้เฮียเดี๋ยวนี้คนรถเขามาแล้ว
มึงพากูมาม่านรูดทำไม
ไอ้นุ่นกูอายคนเลยแล้วเขามอง
กูไม่ขึ้นกูไม่ขึ้นมึงแล้วกูถอดกล้องเลยกูถอดกล้องเลย
ไม่มารูด ไม่มาแป๊บเดียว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  ไอ้นุ่นแป๊บเดียว
ไม่ พากูมาม่านรูดแล้วล่าสุดนี่
นี่รู้เยอะอีกแล้ว
พามาม่านรูดแล้ว
แป๊บนึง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 
มันใช่ไหมเนี่ยทำกูดูแย่อีกแล้วนะ
อะไร
ทำหนูดูแย่อีกแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตลอดเลยทำหนูดูแย่อีกแล้วตลอดเลย
ไม่ใช่ม่านรูดม่านรูดแบบรีสอร์ทใช่ไหมพี่
มึงมั่วนะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นนะพี่ร้านอาหารไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไร
ร้านอาหารญี่ปุ่น
มึงรู้จักกันหมดมึงหัวกันแล้วใช่ไหม
ไม่ได้หัว
มึงมึงมึงอย่านะมึงหยุดเลยนะมึงหยุดนะมึงเอาอีกแล้วนะมึงทำแบบกิ๊กๆกูอีกแล้วนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวน้องสัมภาษณ์พี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มามาขึ้นมาก่อน
อะไร
เออเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ไม่ไป
มือถือกูแบตหมดมือถือกูแบตแบตหมดจริง
กูเอากระเป๋าเรียกแท็กซี่กลับบ้านแล้ว
อ่ะ มีมีกล้องตลอดมีกล้องตลอด
กูกูเอากระเป๋าแล้วกูกลับแล้ว
มีกล้องมีกล้องมีกล้องเข้าไปก่อนมีกล้องมีกล้องอีนุ่น
กลับแล้วกลับแล้ว
เข้าไปก่อนมีมีกล้อง
แล้วกูจะโทรฟ้องพี่ก้อยด้วยว่ามึงพากูมาม่านรูด
มีกล้องมีกล้อง
กูโทรฟ้องไงมึงพอแค่นี้เลยปิดเลยพอแล้วปิดเลย
มีกล้องเข้าไปก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวมากล้องมีมีมีกล้องมีกล้องเข้าไปก่อน
พอแล้ว ไม่ไม่ไม่ไป
เดียว เข้ามาก่อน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 รถรถ
พอเลยกูจะ unfollow มึงออกด้วย
รถมารถมารถมาอ่ะเลิกถ่ายเลิกถ่ายเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเลิกถ่ายเลิกถ่ายเข้ามาก่อน เลิกถ่ายแล้วเลิกถ่ายแล้ว เลิกถ่ายเลิกถ่าย เลิกถ่ายแล้ว คนเยอะแยะ
มึง มึงเอาดีๆนะมึงบ้าแล้วนะมึงพากูมาม่านรูดมึงไม่ปกตินะ
ไม่ได้มาลูกที่นี่มันร้านอาหารญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหาอะไร
ไอสัตว์เนี่ยเจแปน
มึงมันเขียนอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวมึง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 แบบพากูเข้าไปแล้วไม่มีทีมงานมาด้วยไปกันสองคนเนี่ยกูกลัวนะ
มี มีทีมงานสัญญาเร็วเร็วเร็วมีทีมงาน มาก่อนมาก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่า
มึงอาหัดรักกูจริงๆมั่งนะแบบที่ปากมึงพูดอ่ะ
ถ้ากูไม่รักกูไม่พามานะนี่กูยอมแบบ
ฮะ มึงรักอะไร
ถ้าข่าวลงนี่กูเสียนะเนี่ยเพราะกูคนรักแฟนนะ
อ่ะมึงก็ต้องเสียอยู่แล้วมึงพากูมาม่านรูดอ่ะนิกกี้มึงพากูมาม่านรูดทำไม
นี่ มามานี่ก่อนเร็วมาไอ้นุ่นมาเข้ามาก่อน
มึงมึงถอยเลยนะกูขึ้นแล้วมึงถอยออกนะ
เออ ถอยเลยถอยเลย
มึงถอยออกนะ
อ่าถอยเลย
มึงสัญญานะ
สัญญา สัญญาอ่าไป
แล้วมึงล็อกรถทำไม
ฮะ
แล้วกูขึ้นมาแล้วมึงล็อกรถทำไม
อะไร
ฮะ
มันอันตรายเฮียรถ
มึงถอยมึงวนออกเดี๋ยวนี้เลยอ่ะกู
ก็คือกูวนออก
จับกล้องนะกล้องอัดไว้เลยอ่ะ
เออ กู วนออก
มึงวนออกเดี๋ยวนี้นะมึงเนี่ยเห็นไหม
อะไร
เป็นช่องห้องเป็นล็อกล็อกล็อกเลย
กูจะกลับรถ
มึงจะกลับรถหรือมึงจะเข้าซองมึงเอาดีๆนะมึงอย่ามามั่วนะก็วนออกเนี่ยวนไปเลยเนี่ยมีที่กลับรถก็วนออกไป
เออเนี่ยกูวนออก
มึงหนักแล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่ม่านรูด
มึงทำอะไร
มันไม่มีม่านมึงดูมันไม่มีม่าน
นี่ นี่ดู อ่ะกูไม่กลัวด้วยแต่กูมีหลักฐานแล้วตอนเนี้ย
มันไม่มีม่าน
กูมีหลักฐานมึงพากูมาโรงแรมห้องพูด้วยสัตว์ดูดินี่เขียนพูเลย
ไอ้เหี้ยไม่เล่นสนุกเกอร์เล่นพูพู
มึงพากูลงอ่างแล้วนะเดี๋ยวนี้
ไม่ทำครับพอน้องบอกอะครับน้องบอกว่าไม่ใส่ชุดว่ายน้ำครับไม่ทำครับน้องครับ
อะไรอะไร อะไร
เฮียเซ็กซี่ว่ะ
อะไร
ไอ้เฮีย feel แม่งได้เลยว่ะไอ้นุ่น ไอ้เฮียจริงๆพี่ชอบหนูนะหนูอย่ากัดนิ้วสิผมมานานแล้ว
กูว่าแล้วว่ามึงมาบอกกูตังหงิดตังหงิดใจตั้งแต่ชวนกูมาแล้ว
พี่ชอบหนู
มึงวางแผนมาแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
วางแผนอะไรนี่ feel พี่เลย
มึงอะคลิปเนี่ยมึงไม่ได้เอาไปออนจริงๆใช่ไหมมึงอะเก็บไว้ดูเองกูรู้เลยตั้งแต่ไม่ไม่เอาทีมงงทีมงานมาด้วยเนี่ย
แป๊บเดียวพอลงไปแล้วก็ไปฝากช่องน้องแล้วปิดรายการ
ไม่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 ลงไม่ลงฝากตรงนี้เนี่ยแหละฝากตรงนี้
ปิดรายการเลย
ฝากตรงนี้พี่หนูหนูไม่คิดนะว่าพี่จะแบบจะจะเยอะขนาดนี้กับหนูเนี่ยหนูไม่คิดนะว่าพี่จะพาหนูเข้าม่านรูดจริงๆอะ
สิบห้านาที
สิบห้านาทีอะไรมึงบ้าเหรอ
สิบห้านาทีครับ
ฮะ
สิบห้านาทีครับถ่ายสระว่ายน้ำครับแต่ไม่ต้องลงครับแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ
ไม่ไม่กูลงไปเดี๋ยวกูเสร็จมึงแน่เลยตอนนี้กูกลัวแล้ว
มันจะเสร็จอะไรมันมีกล้องนี่มันไปคู่กันกล้องมันถ่ายไว้ตลอดเวลากล้องมันถ่ายไว้
ไม่ไม่ไม่พวก
มึงไลฟ์สดได้เลยไลฟ์สดได้เลยครับน้องครับ
อะไร
โอ้น้ำลายไหลด้วยเมื่อกี้น้ำลายกูไหลด้วยเมื่อกี้หลังกล้องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไลฟ์สดในเพจกูเลย ดีไหม
ได้ครับ
ว่ามึงอะพากูมาม่านรูด
ความบริสุทธิ์ใจครับลงมาครับ
ฮะ
ลงมาครับ
ฮะ
ลงมาครับลงมาครับ
ไม่กูจะไลฟ์สดในเพจกูเลย
ลงมาครับลงมาครับ อย่างที่บอกนะครับครั้งนี้นะครับเราจะแกล้งนุ่นนะครับแบบจัดหนักที่สุดนะครับก่อนที่ผมจะเลี้ยวเข้าม่านรูดนะครับ เอฟ ซี ขอแวะขายของแป๊บหนึ่งนะครับนี่ถุงยางอนามัยนะครับแฮปปี้บอยแฮปที่นี่ปี้ที่ไหนก็ได้นะครับผมทำกับโกบอยเองอันนี้นะครับผมลงทุนทำเองนะครับปกติหนึ่งกล่องเนี่ยราคาหกสิบบาทถ้าเกิด เอฟ ซี สั่งวันนี้นะครับลดเหลือสี่สิบห้าบาทนี่แบบนี้นะครับสามกล่องจากหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมลดเหลือให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็อันนี้ดีจริงๆ เอฟ ซี จะไม่เสียบุคลิกอีกต่อไปผู้ชายทุกคนนะครับต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดน้องชายนะครับหรือว่าแฟนก็ได้สมมติผู้หญิงอะนะครับภรรยาอยากดูแลสามีนะครับอยากให้เขามีน้องชายที่สดชื่นหรือว่าน้องชายที่หอมอะไรเงี้ยก็ซื้อไปให้สามีนะครับใช้ได้อันนี้ดีจริงๆน้ำยาทำความสะอาดท่านชายลาวทูนะครับมีสองกลิ่นนะครับก็มีกลิ่นมิ้นท์นะครับแล้วก็กลิ่นยูสุนะครับล้างแล้วเนี่ยจะเย็นสดชื่นนะครับใครได้สัมผัสก็จะบอกว่าหวานเจี๊ยบเพื่อนที่เป็นดาราผู้ชายนะซื้อไปใช้แล้วนะครับมาซื้อกลับกันทุกคนอันนี้เนี่ยดีมากนะครับจากปกตินะครับสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับถ้าเกิด เอฟ ซี นะครับสั่งตอนนี้หนึ่งขวดนะครับผมลดให้เหลือหนึ่งร้อ เก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ขวดหนึ่งใช้ได้เป็นเดือนนะนะครับแล้วก็อันนี้นะครับสมชื่อลาวทูนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเรานะครับเป็นวิตามินนะครับสำหรับท่านชายกินแล้วนะครับจะฟิตลาวทูลาวทีลาวโฟนะครับโกบอยเนี่ยกินตลอดนะครับอันนี้นะครับใครที่อายุเยอะๆละเกินสี่สิบไปแล้วนะครับกินทุกวันอันนี้ดีมากนะครับจากปกติแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซื้อตอนนี้นะครับลดเหลือห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกอย่างนะครับ add ไปเลยนะครับราวทูนี่ขึ้นให้ทักไปเลยนะครับแอดมินสวยมากนะครับอ่ะโอเคไปแกล้งนุ่นต่อ ลงก่อนลงก่อน
ถ่ายกูถ่ายคลิปไว้นะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดียว
มึงพากูมาม่านรูดอะกูถ่ายไว้เลยนะ
ลงก่อนมารูดอะไรรีสอร์ทลงก่อนลงก่อนดิ
ฮะกูถ่ายไว้แล้วนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไปมาดิ
มึงเอากูทำไมมึงเอากูทำไม
มึงมา มึงมาดิอีนุ่น
เว้ย
มึงมา
มึงเอากูทำไม
มึงมาดิ
ไม่จะไปกันไป
มึงนั่งนี่สินั่งนี่มาเร็ว
ไป
นั่งกลางโต๊ะเลยมึงอะ
ปล่อย
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้มึงนั่งตรงนี้เดี๋ยวนี้มึงได้ดิบได้ดีเหรอหืมได้ดิบได้ดีเหรอนุ่น ได้ดีเฮียโอ้โห ได้ดี มา
ฮะ
เห็นป่ะไม่มีอะไรเนี่ยกูพามาไอ้นี่ที่นั่งดีเห็นเปล่า
กลับก่อน
อ่ากล้องหน้าเนี่ยเห็นป่ะกูมีกล้องอ่ากูมีกล้องเห็นไหมล่ะนี่กูถ่ายไว้ตลอดเลยเนี่ย
มึงดูสภาพกูนี้มึงทำอะไรกูเนี่ยฮะ
กูทำอะไรมึงกูแค่อุ้มแบบมึงอย่าใส่ร้ายนะแค่อุ้มนะ
อุ้มหมาไหน
ก็
บอกบอกสิอาพูดดิ
ร้านอาหารญี่ปุ่น
เตียงกระสะอยู่นู่น
บ้านลูกที่ไหนมีสระวะนี่พูลวิลล่านี่กูเสียตังค์อีกนะเนี่ย
เออลงทำไม
อุ้ยจับอุ้ยนะ
กัดฟันทำไม
กูมาแล้วนะตอนนี้กูมาแล้วนะ
มาอะไร
ตังค์กูอยู่ไหน
ฮะ
ตังค์กูอยู่ไหน
ไม่มี
เมื่อกี้มึงขโมยตังค์กูอะ
ไม่มี
ตังค์กูอยู่ไหนมานี่ดิ
ไม่มี
ตังค์กูอยู่ไหน
ไม่มีไม่มี
เอาตังค์กูมา
ไม่มี หยุดเลย
เอาตังค์กูคืนมา
หยุดเลยพี่พี่อย่าต้อนหนูนะ
เอาตังค์กูมา
พี่อย่าต้อนหนูนะพี่หยุดนะ
เอาตังค์กูมา
พี่อย่าต้อน
มึงขโมยตังค์กูอะภาพรีเพย์เมีย
พี่อย่าต้อนหนูอย่างนี้
เอาตังค์กูมา
พี่อย่าต้อนหนู
ถ้ามึงเอา
หยุด
มึงจะเอาออกเองหรือว่าจะให้กูหรือจะให้กูเข้าไปเอาตังค์กูคืนให้เลือกว่ามึงจะให้กูไปเอาเงินห้องไหนเอาตังค์กูมาก่อน
อะไร เอากุญแจรถมากลับแล้ว
แล้วแล้วเมื่อกี้กล้องไม่มีแอบจับกูนะ
ไม่มี
เอาตังค์กูมา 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 ตังค์กูมาเร็วเร็วเร็ว เอาตังค์กูมากี่บาทเมื่อกี้
ไม่ได้เอาไป
เอามา
ไม่ได้เอาไป
สองพัน จะให้กูหาเองไหม
ไม่มีกูใส่กระเป๋าตังค์ไปบนรถหมดแล้วอยู่บนรถของอยู่บนรถหมดแล้ว
หนูคืนเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่พากลับ
พี่
นี่นะครับ ผมจะแก้เผ็ดนะครับคนที่ชอบขโมยตังค์นะครับ
อะไร
เอาตังค์คืนมา
พี่มึงบ้าแล้วเออมึงเอ้ยมึงวัดมึงนะ
คนอย่างมึงต้องเจอกูอี มึงขโมยตังค์กูเลย มึงเอาเงินกูคืนมา
ทำอะไรกู
มึงขโมยเงินกูอะกูถอดไปเน็ตแล้วนะ กูถอดไปเน็ตแล้วนะ
หยุดนะแกทำอะไร
กูถอดไปเน็ตแล้วนะไอ้นุ่น
แกจะทำอะไร ฮะ
เอาตังค์คืนมา นี่ มึงเหรอ
ใช่ที่เราสองคนมั่วไปหมดแล้ว
กี่บาทสองพันนะกูจำได้กูมีสองพันนะ
ถ้าเกินก็ของกู
อ่ะของกู
แม่งเปียกหมดแล้วไอ้นิกกี้
เมื่อกี้ผมจะเอามันหรือไม่เอามันผมจะเอาตังค์ผมคืน
ดูมึงทำอะไรกับกู
เอาก็พูดเองไม่ใช่เหรอว่าถ่ายอะไรก็ได้ยกเว้นใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมล่ะ
อ๋อมึงเล่นอย่างนี้เหรอช่องกูจะลากมึงมาฆ่าช่องกูบ้างนะมึงลงน้ำเลย
ได้ได้ได้กูขอขอ
ไม่ต้องดิออกมาลงน้ำเลย
ขอเสื้อไอ้นุ่นไอ้นุ่นมันลื่นมันลื่นไอ้หงายเดี๋ยวหงายเดี๋ยวกูหงายไอ้นุ่นเดี๋ยวกูหงายไอ้นุ่นไอ้หงาย
มาตามมาดูช่องกูต่อ
ได้ได้โอเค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 